รวม อืมโค้ชว่าวันนี้พอแค่นี้แหละนะ วันนี้ก็เย็นมากแล้วอะ เก็บของกลับบ้านได้ เออเดี๋ยว นินอะ วันนี้เวลาชูตอะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เลยขอขอนิ่งกว่านี้นะพรุ่งนี้
โหวันนี้ซ้อมสุดยอดแล้วนะโค้ช
ขอนิ่งกว่านี้
ได้ได้ แล้วพรุ่งนี้ซ้อมกี่โมงอะ
เวลาเดิมตรงเวลาด้วยนะทุกคน ไปกลับบ้านได้
โค้ช
กลับกันดีๆนะ
อันนี้ซินิน หายไปไหนมากลับซะดึกเชียว
พอดีหนูมีกิจกรรมอ่ะพ่อ เลยกลับดึกหน่อย งั้นหนูขอตัวไปพักก่อนแล้วกัน
กิจกรรมอะไรนักหนานะถึงต้องกลับดึกๆดื่นๆอย่างนี้ นินพ่อขอคุยด้วยหน่อย
อะไรพ่อ
ทำไมพักนี้กลับบ้านดึกนักล่ะฮะ
ก็หนูบอกพ่อแล้วไงว่าช่วงนี้หนูมีกิจกรรม
กิจกรรมอะไรนักหนา แล้วดูซิแต่งตัวอะไรเนี่ยไม่สมเป็นผู้หญิงเลย
ทำไมอ่ะพ่อก็หนูเป็นอย่างนี้ของหนูอยู่แล้ว
นี่แกอยากจะเป็นผู้ชายหรือไง
ใช่หนูอยากเป็นผู้ชาย
อยากเป็นผู้ชายเหรอ ทำไมเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบอยากเป็นผู้ชายนักหรือไง
เฮ้ยวันนี้ไอเดียไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะโทรไปยังไม่เห็นติดเลยอ่ะ
อ้าว เดียหายไปไหนเนี่ย
ไม่รู้โทรไปไม่ติด
ไม่สบายหรือเปล่าวะ
เออวันเนี้ย ดีขึ้นมากแล้วนะ
ซ้อมหนักได้อย่างนี้เลย
แต่ ต่อไปขอดีกว่านี้หน่อยนะ
ได้
อืมวันนี้พอแค่นี้แหละทุกคนกลับบ้านได้
โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะ อ่ะกลับบ้าน
เอ้า ทำไมไม่นั่งคนเดียวไม่กลับบ้านอีก
มินเบื่อ ไม่อยากกลับบ้าน
ฮัลโหลครับ คุณพ่อคนนี้เหรอครับ อ๋อครับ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  อ๋อครับครับครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับคุณพ่อ อ๋ออ๋อครับครับครับสวัสดีครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
อยู่ไหนครับลูกสาวผม
นั่นไงครับลูกของคุณ นั่น คือสิ่งที่คุณไม่อยากให้เขาเป็นนะครับ แต่ผม อยากให้คุณมองไปที่ตัวลูกสาวของคุณนะครับ ไม่ว่าเขาเป็นอะไรผมว่ายังไงเขาก็ยังเป็นลูกสาวของคุณอยู่ และที่สำคัญเขาไม่ได้ทำร้ายสังคมครับ
รู้สึกไงที่ได้มาทำหนังเรื่องนี้
เหนื่อย เตรียมของเยอะไหม
พอได้ ตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เลยเวลามาครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ยังถ่ายซีนแรกไม่เสร็จเลย แล้วก็ได้ยินเสียงไหม เสียงเนี่ยอะไรไม่รู้
ตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง
ก็รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นแบบดารารับเชิญมากองถ่าย ก็ฮาๆค่ะขำๆไม่ซีเรียสค่ะ เต็มที่ค่ะ
ที่ได้มาถ่ายหนังเรื่องนี้
แปลกดีเพิ่งเคยเล่น เพิ่งเคยเล่นอะไรแบบนี้
รับบทเป็นอะไร
นักบาส
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
แปลกๆครับ ยุ่งยากนิดนึงตอนนี้ นักแสดงครับลองเลยครับ ลงอีกลง ลองลองวิ่งชุดเลย
แม้วันเวลา จะมาปิด แม้มีกำแพงกรอบความคิด